เออ มันจะทนได้ยังไงคนเราใช่ไหมมันทนความเจ็บปวดไม่ไหว มันก็ต้อง ก็ต้องจำยอมก็ต้องหลอก แล้วต้องทำยอดด้วยนะ เออ วันนี้ต้องให้ได้ อ่าห้าแสนหกแสนนะถ้าไม่ได้นี่ โดนทรมานอีกไม่ให้กินข้าวอย่างเงี้ยทุบตีอย่างเงี้ย เนี่ยไงพวกนี้มันนรกเลยล่ะพูดง่ายๆนะมันนรกเลย ไม่ไม่ควรจะเอามันไว้ต้องล้างบางอ่ะพูดง่ายๆต้องจัดการให้หมด อืม อย่าปล่อยมันไว้นะครับ เอฟ ซี ปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ เออทำให้สังคมโลกเขาอยู่ไม่ได้นะเออสังคมก็ลำบากอ่ะพูดง่ายๆทุกคนก็กลัว มีโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะกล้ารับโทรศัพท์เลย <laughs> ถ้าเราไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้เนี่ยนะบันทึกชื่อไว้เนี่ย เราไม่กล้าจะจะไปรับ ไม่อยากรับหรอกเพราะอะไรขี้เกียจรำคาญเอาจริงเออรำคาญมัน เออพอเราไม่รับเนี่ย มันมันก็โทรมาครั้งสองครั้งมันก็เลิก มันก็ไม่สนใจถ้าเราจะติดต่อกับใครยังไงเราก็ต้องบันทึกเบอร์เขาไว้บันทึกชื่อเขาไว้นะพอเขาพอมีชื่อขึ้นมาอ๋อแสดงว่าคนนี้อย่างเงี้ยเรารับได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเบอร์มายังไงไม่รู้แปลกๆมาอย่างเงี้ยอ่าเพราะญาติพี่น้องเนี่ยเราก็ต้องมีบันทึกชื่ออยู่แล้วถูกไหมใครก็แล้วแต่ที่เป็นญาติพี่น้องเราก็บันทึกเขาไว้หมดแล้ว อันนี้เราสบายใจได้ว่าถ้ามีอะไรต่ออะไรเนี่ยญาติพี่น้องโทรมา มันก็จะระบุชื่อ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่านอกประเด็นนะเออนอกนอกสารบบ อันเนี้ย อันเนี้ยเราก็จะคิดว่าแม่ง คอลเซ็นเตอร์ป่าวะอะไรอย่างงี้นะเออเพราะว่าไอ้พวกไปรษณีย์ธนาคารหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่โทรมาตำรวจตำรวจเขาไม่โทรหรอกไม่มีโทรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เขาจะมีจดหมายนะครับเออจดหมายมาเออเป็นจดหมายธนาคารหรืออะไรก็จะเป็นจดหมายนะครับหรือส่งส่งมาทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเออให้อ่านเฉยๆแต่แต่ส่วนมากเขาจะไม่โทรมันไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราไม่ไปทำอะไรเนี่ยก็ไม่โทรอยู่แล้วเออไม่โทรอยู่แล้ว ก็ว่าไปอ่าเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งสังคมทั่วไปเนาะสังคมทั่วไปก็แย่นะครับตอนนี้นี่สถานการณ์บ้านเมืองนี่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะต่อไปก็อ่ะก็ต้องคอยดูแลกันไปที่นี่นะครับที่นี่ก็สุดๆแล้วเงียบเหงาแล้ว เอฟ ซี นะไม่ต้องพูดถึงแล้วคำว่าเงียบไหมเนี่ยเงียบมากนะช่วงนี้ช่วงนี้ก็มันเป็นหน้าแล้งนะครับ เอฟ ซี หน้าแล้งก็ไม่มีอะไรหรอกช่วงนี้ก็คือกรีดยางก็กรีดไม่ได้นะครับเลิกกรีดไปแล้วเพราะว่ามันทิ้งใบไปแล้ว <laughs> เออ ทิ้งใบไปแล้วเนี่ยมันน้ำยางมันจะไม่มีแล้วนะมันทิ้งใบไปแล้วนะ ใบมันโกรนไปแล้ว เออ มันก็จะผลิตใบใหม่นะครับ เออ คนที่กรีดเขาก็จะโละเลย ตอนนี้ก็จะไปกรีดอีกทีก็นู่นนะพฤษภา เอฟ ซี เออ น่าจะเข้าพฤษภานะไปกรีดอีกที พฤษภาหน้าฝนนะ หน้าฝนเมื่อไหร่อ่ะ ฝนตกฝนอะไรชุบๆอะไรเขาจะเริ่มกรีดแล้ว แล้วก็กรีดยาวไปเลย ลากมา เอ่อ ลากมาจาก พฤษภา มิถุนาพฤษภาแล้วก็ลากมันยันมกรานี่แหละ ก็เป็นแบบนี้แหละ ก็ถึงจะเลิก แล้วก็หยุดพักประมาณสักสามเดือนมั้ง สี่เดือน สามเดือน สี่เดือนนี่แหละ หยุดพัก เออ ให้มัน ฟื้นตัวนะ เอาว่ากันไป ก็ มันสำปะหลังก็ กลนกันแล้วนะ ขุดกันเอาขึ้นมาขายกันหมดแล้วนะครับ ก็มีทำได้อยู่สองอย่างอ่ะ มันสำปะหลังแล้วก็ยางแล้วก็มีแค่นี้แหละ ยางแล้ว ข้าวก็นิดหน่อย ข้าวก็ทำได้ครั้งเดียว หน้าฝนก็ทำได้แค่นั้นแหละ เออ ก็ น้ำเยอะก็ท่วมไปก็ไม่ค่อยได้กินหรอก น้ำน้อยก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน น้ำพอดีก็พอได้กินอยู่ แค่ได้กินนะ ไม่ได้ได้ขายได้อะไร แค่ได้กินเฉยๆ แค่นั้นเอง เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้มีที่เยอะแยะ เออ มีที่สักสามสี่ไร่ห้าไร่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ มันก็เฉลี่ยกันออกไป ไม่ได้มีเยอะนะ ห้าไร่หกไร่ ก็อยู่ประมาณนี้นะ ที่ลุ่ม เออ ก็เฉลี่ยกันไป ไม่ได้เคยมีมีใครเยอะหรอก ห้าไร่หกไร่เจ็ดไร่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แต่ละคน เขาก็แบ่งแบ่งให้กันไป เออ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเยอะจริงๆนะสมัยก่อนเนี่ย คือเขาถางเขาจองกันเนี่ย เออ แล้วก็สุดท้ายก็ ปล่อยไปบ้างอะไรกันบ้างนะ ก็ต้องพูดกันตรงๆอะนะ เออ ไม่มีเงินก็อ่ะ เอ็งเอาไปเท่านั้นทุกแต่ก่อนเนี่ยไม่มีอะไร เออ นะ มันก็ทำได้อะ แต่ในปัจจุบันมันไม่ได้แล้วนะครับ พอ พอเริ่มลงทะเบียนนะ อ่า ลงทะเบียนว่าอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ย เขาก็จะให้สมุดเขียวมา นั่นก็หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรได้แล้ว อ่า มันชัดเจนแล้ว มันเป็นชื่อของคุณโดยแท้จริงนะครับ ก็คุณก็ให้แค่ลูกหลานเท่านั้นนะ เออ ให้ลูกหลานเท่านั้น เพราะอย่างอื่นไม่มีสิทธิ์จะไปทำอะไรได้ นะ คุณไปเข้าคตช.อะไรของคุณนะครับ ก็ทำไป แต่ถ้าใครไม่ได้เข้าไปก็ ก็ว่ากันไปนะ จะมีชื่อไหม ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ต้องดูกันตรงนั้นนะครับ ยังมีอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เป็นของ ป่าสงวนนะครับ ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เออ เข้าไปก็โดนนะ <coughs> นะแต่ถ้าเป็นที่ราบส่วนมากก็จะเป็นของคนอ่าชาวบ้านเขาที่เขาทำกินกันนั่นแหละถ้าเป็นที่ราบนะ เออเป็นที่ราบลุ่มส่วนมากก็จะมีเจ้าของกันมาแต่สมัยไหนแล้วนะมีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตายายนู่นน่ะ เพราะเป็นที่ราบลุ่มไงเป็นที่ราบ แต่ถ้าเป็นภูเขาเนี่ยไม่มีหรอก เออขึ้นไปภูเขาเนี่ยแค่ไปปลายหรือว่าแค่ เอ่อ ติดภูเขาเนี่ยอันนี้ก็ให้แค่นั้นนะครับบางคนก็ลามขึ้นไปนะครับนะ อ่าลามขึ้นไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นป่าแหว่งไง <laughs> เออนะ ถ้าไม่มีใครร้องเรียนมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เอฟ ซี ไม่มีปัญหาหรอกแต่นี่มัน อาจจะมีการร้องเรียนเขาก็ต้องมาตรวจสอบนะ ตรวจสอบดูที่ว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับ เออ นะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตรวจสอบแล้วถ้ามีความผิดก็ว่ากันไป ก็เสียค่าปรับไปนู่นนี่นั่น มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนมากชาวบ้านเขาก็อยู่มา นานแล้วล่ะเอาตรงนี้นะบอกตรงว่าเขาอยู่มาเนี่ย โอ้โหแต่แต่รุ่นปู่ย่าตายายตั้งแต่ไม่มีถนนนะ เอฟ ซี อ่าเวลาจะเดินไปเต่างอยเนี่ยเวลาจะเดินเนี่ยก็เดินข้ามเขา เดินข้ามภูไปเลย สิบห้ากิโลสิบหกกิโลสิสิบหกสิบเจ็ดกิโลถึงเต่างอยจากเนี่ยไป ถ้าเดินเนี่ยสิลองคิดดูมันเหนื่อยไหมล่ะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยมาก นะ เหนื่อยจริงๆอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นก็ พอเขามีทางมีถนนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็สัญจรได้สะดวกขึ้นนะการค้าขายก็คล่องตัวขึ้น เออมันก็ดูดีขึ้นนะ แต่แต่ก่อนนี่เดินเอานะ <coughs> เจ็บป่วย เออไปซื้อข้าวซื้อของแลกเปลี่ยนแต่ก่อนไม่ค่อยใช้ตังค์หรอกเพราะอะไร ก็คือออกไปมันลำบากไงแลก อยู่ที่ก็แลกข้าวกันแลกอยากจะกิน อ่าอยากจะกินปลาร้า ก็เอาข้าวมาแลก อยากจะกินข้าวปลาร้ามาแลกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแลกเปลี่ยนสิ่งของกันประมาณการเอา ตีราคาเอาตีเป็นราคาแล้วก็แลกเป็นสิ่งของไป ส่วนมากจะใช้สิ่งของแลกกันอะ เงินมันไม่ค่อยมีเพราะเราไม่ได้ออกไปค้าขายไง เออมันออกยากจะไปหาเงินที่ไหนอะถูกไหมเงินมันก็มีน้อยไง สมัยก่อนเนี่ย มีเงินเขาก็บอกฝังดินนะเออเอาไปเก็บบนบ้านก็ไม่ได้อันตรายกลัว กลัวคนเข้ามาเจอนะ <laughs> เออเพราะว่ามีมีคนมาเจอเยอะเวลาทำความสะอาดบ้านเนี่ย เออทุกซอกทุกมุมเวลาทำความสะอาดใช่ไหมต้องรื้อออกมาต้องทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดแล้วพอดีไปเจอที่ซ่อนเนี่ยก็ถือว่าผีเรือนช่วยนะ เออแต่พอ คนเอาไปฝังดินเนี่ย เออมันก็เสี่ยงอีกว่าเขาต้องมองซ้ายมองขวานะว่ามึงเอาไปฝังที่ไหนถ้าเขาเห็น อ่าหลุมฝังเมื่อไหร่ หายอีกนะครับนะ แล้วจะไปฝากธนาคารได้ไหมไม่ได้ใครจะไปฝากแล้วออกไปข้างนอกได้ที่ไหนล่ะถูกไหมมันไกลเดินไปใครจะไปเดินน่ะ เออไม่มีหรอกนะครับเขาไม่พกเงินสดกันแล้ว ไม่มีแอปด้วย ไม่ใช้แอปนะครับไม่ใช้สแกน เออก็แลกเปลี่ยนสิ่งของกันอย่างเดียว อ่า ชัดเจนไม่แลกเปลี่ยนอย่างเดียว ก็ มันก็ไม่มีอะไรก็ปลูก ผักปลูกหญ้าเอานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับชาวบ้านก็จะปลูก พวกผักสวนครัว อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นขึ้นมาเออปลูกให้ครบอ่ะ ก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปซื้อไงปลูกผักปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกอะไรเนี่ย เออ ก็ทำปลาร้าขึ้นมานู่นนี่นั่นอ่ะมีข้าวมีอะไรมันก็อยู่ได้นะคนเราถ้าคุณทำขนาดนั้นอ่ะเอออยู่ได้นะทำน้ำปลาต้องทำเกลือ เออ ก็อยู่ได้แล้ว เอฟ ซี ไม่ต้องไปคิดซีเรียสอะไรมากก็อยู่กันไปตามภาษา <coughs> ก็พออยู่ได้นะ ถ้าปลูกผักปลูกหญ้ากินเอาเองอ่ะเออมันก็จบกว่า แต่นี่ ตอนนี้มันก็พัฒนาแล้วไงก็ใช้แต่เงินเนี่ย <laughs> เออที่นี่เขาเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกบอกตรงนะเออนะชาวบ้านทั่วไปถ้าเขาทำแต่การเกษตรเนี่ยก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอก อืมตังค์ก็มีน้อยเพราะว่า เกษตรกว่าจะออกไปได้เนี่ยมันมันยาก เออ แล้วก็ต้นทุนมันสูงราคาต่ำด้วย <coughs> แล้วคนที่ขายของในหมู่บ้าน ก็ขายยากอีกนะครับ เอฟ ซี วันนึงจะขายได้ร้อยสองร้อยหรือเปล่า เพราะว่า ชาวบ้านอื่นเขาไม่แวะมาซื้อเรามีแต่ชาวบ้านเดียวกันนี่แหละจะแวะซื้อแล้วมีอยู่สองสามล้านเนี่ย เอฟ ซี ว่าจะขายได้ไหม <laughs> เออแอดดูแล้วนี่ยากแต่แต่อย่างว่าแหละเขาไม่ได้เช่าไง เออมันดีตรงนี้ถ้าเขาเสียค่าเช่าสักห้าร้อยเขาก็เดี้ยง ไม่ต้องเยอะหรอกแค่ห้าร้อยได้เดี้ยงแล้ว เสียค่าเช่าเดือนห้าร้อยนี่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วไม่มีกำไรแน่นอน ขนาดนั้นเขาก็อยู่ได้เพราะว่าของไม่เสียไง เออก็ขายไปขายได้บ้างทีละห้าสิบหกสิบบาทวันวันหนึ่งก็แค่นั้น เออมันมันไม่มีอะไรทำอ่ะพูดง่ายๆไปทำ ไปทำไร่ทำสวนก็มันก็ไม่ได้มีเยอะถึงถึงจะพอให้ทำอ่ะ เออบางคนก็ค้าขายอย่างอื่นนะ <coughs> ไป ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ไป เอ่อขาขายยางขายนู่นขายนี่นะครับรับซื้อยางไปขายนู่นนี่เยอะแยะนะครับ เอาของไปขายนู่นนั่นก็ทำไป ก็ยากอยู่นะแอดว่ามันมันก็แค่ทำไปแค่ แค่วันๆนั่นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้มันหวือหวาขึ้นมาได้ <coughs> เออ ไม่เหมือนกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไง อันนี้เงินสะพัดจริงๆบอกได้เลย เรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บนี่เงินสะพัด เงินมันเข้ามาในนี้ มันลงแต่ในนี้อย่างเดียวเลยเงินน่ะ เออ เงินลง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 มาอย่างเดียว วันวันเดือน วันวันเป็นแสนนะ เอฟ ซี เออ ตรงเนี้ยเงินสะพัด เออ แค่ร้านขายของเนี่ย โอ้โห ยาวเป็นสองข้างฟากทางเนี่ย เออ เงินมันต้องสะพัดเป็นแสน <coughs> แล้วคนขายได้แต่ละร้านเนี่ย สามสี่พัน เอฟ ซี ลองคิดดูสิ มันเป็นเงินไม่น้อยนะ แล้วร้านค้าก็เยอะแยะนะครับ อืม คนที่อื่นมาขายเยอะแยะนะครับ คนชาวบ้านก็มีนะครับ ที่อื่นก็เยอะ มันขายดิบขายดีเพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามาไง เออ แล้วปัจจุบันเป็นไง สงบครับ แม้แต่จิ้งหรีดยังขายไม่ได้เลย เอาจริงๆ เออ ไม่มีโอกาสแล้วนะครับ แบบเก่าไม่มีนะ โอ้โห เสียดายมาก เอฟ ซี นะ เอสบอกเลยเลย เสียดาย เสียดาย อ่า เสียดายโอกาส เออ ในเมื่อโอกาสมาแล้วเนี่ย ไม่รักษา ไม่รักษาโอกาสนั้นไว้นะครับ เออ ไม่ไขว่คว้าเอาไว้ เออ ก็ไปแบบผลักไสไล่ส่ง เอฟ ซี ถูกไหม แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ เอฟ ซี อ่า มองดูเขาอย่างเดียว โอ้ อันนู้นเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิม เอฟ ซี เนี่ย อุยตายแล้ว ย้อนกลับมาอยู่ที่เก่า เออ เห็นไหม แก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย โอ้ แต่ก่อนนะ มีโอกาส ทุกคนมีเงินหมดอะ สมัยก่อน เอาจริง อ่า เด็กเล็ก ลูกเด็กเล็กแดงยังมีเลยนะ พกเงินกันวันเป็นพันอะ เพราะอะไร เขาก็ลำ ลำ ลำ มันก็ได้แล้ว วันหนึ่ง อ่า สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อุ้ย เป็นพันอะ เออ บางวันก็ สามร้อย บางวันก็สาม หกร้อย เจ็ดร้อย อะไรเขาก็ว่าไปนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้อะ